ไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่ม MAGA นะ Make America Great Again CNN ระบุว่าตอนนี้ กลุ่ม MAGA เนี่ยถือเป็นเขาเรียกเป็นกลุ่มเรียกโดยรวมคือกลุ่ม Make America Great Again กลุ่มที่เชื่อว่า อเมริกา ถูก ด้อยค่ามานานนะคะ เพราะว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นเศรษฐกิจก็ย้ายโรงงานไปจีนไป มาเลเซียเวียดนามไทยแลนด์อินโดนีเซีย แล้วก็ ด้านการทหารก็ ต่ำต้อยนะแล้วก็เราก็ไปช่วยใครก็ที่ไม่สมควรช่วยคือคนพวกนี้จะมองคล้ายๆทรัมป์ก็คือทำกลับมามองที่อเมริกา แล้วในอเมริกามันก็จะมี กลุ่มย่อยออกมาอีกหลายกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่ม Stop the Steal Stop the Steal เนี่ยแปลว่าอะไร Stop ก็คือหยุด Steal แปลว่าลักขโมย กลุ่มนี้เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 เลือกตั้ง 2020 โดนัลด์ ทรัมป์แข่งกับโจไบเดน แล้วโจไบเดนชนะ แล้วจริงๆชนะไปเยอะพอสมควรนะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคะแนนคณะผู้เลือกตั้งเนี่ย300 ขึ้น แต่ทรัมป์ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง แล้วก็ไปจัดการปราศัยวันที่ 6 มกราคมปี 2021 เพราะว่าเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่เปลี่ยนตัวผู้นำทันทีเขาจะมีช่วงของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจนะ ผู้นำคนใหม่จะสาบานตนรับตำแหน่งประมาณ 21 มกราคม เพราะฉะนั้นหนึ่งในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจหรือการ transfer power เนี่ยอันหนึ่งก็คือมันจะอยู่ ตั้งแต่หลังเลือกตั้งจนถึงมกราแล้วช่วงนั้นก็จะต้องมีการรับรองผลการเลือกตั้ง 6 มกราคมปี 2021 สภา คองเกรส กำลังประชุมกันเพื่อรับรองผลการเลือกตั้งที่มีโจไบเดนชนะทรัมป์ไม่ยอมนะขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็ผู้ชุมนุมก็โกรธเกรี้ยวนะจะด้วยอะไรก็ตามด้วยการที่ได้ยินทรัมป์บอกว่า ขโมยผลการเลือกตั้งก็บุกสภาแล้วก็เกิด คำที่ เรียกกันว่า มีการ steal ผลการเลือกตั้ง steal คือขโมยก็เลยเกิดเป็นกลุ่ม Stop the Steal นะหลังจากนั้นเป็นต้นมากลุ่มนี้เนี่ยก็จะออกการรณรงค์ทั้งในโซเชียลมีเดียทั้ง on ground พูดว่า ไอ้การเลือกตั้งเมื่อปี 2020 เนี่ยเป็นการขโมย แล้วก็เป้าหมายของกลุ่มนี้ก็คือ Stop the Steal ก็คือการหยุดการขโมยการเลือกตั้ง แล้วคราวนี้กำลัง active กัน นะคะ โดยกลุ่มนี้ก็เชื่อกันภายในกลุ่มบอกว่าคราวนี้มีความพยายามจะโกงการเลือกตั้งขโมยการเลือกตั้งอีกจากทางเดโมแครตเพราะฉะนั้นเราต้องอย่ายอมนะฮะ CNN บอกว่ากลุ่มนี้พยายามทำให้คนเชื่อว่าถ้าทรัมป์แพ้การเลือกตั้งอีกครั้งในครั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นการโกง ซึ่งเป็นตรรกะเดียวกันกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 แล้ว อีวานไรควินนะคะซึ่งเป็นอดีตหน่วยเบเรตเขียวและผู้ดำเนินการทางการเมืองซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทรัมป์นะคะบอกว่า คือเบเรตเขียวคือหน่วย รบพิเศษเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟังคือในกลุ่มนี้จำนวนมากเป็นทหาร ที่ไปรบในอิรักอัฟกานิสถาน เป็นเรื่องที่แบบ เป็นมุมมืดของอเมริกามากนะแล้วก็ พวกนี้รบเก่ง แล้วก็พอกลับมาจากสงครามก็เกิดความคับแค้นรวมตัวกันนะฮะแล้วก็ จำนวนมากอยู่ในกลุ่มพวกนี้ พวกเชิดชู คนขาวนะฮะแล้วก็วันที่เข้าไปบุกสภาก็มีสมาชิก คนที่เคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษจำนวนมากอยู่ในนั้นด้วยหนึ่งในนั้นออกมาบอกแล้วอีวานไรคินนะคะบอกว่า 6 มกราคมเนี่ย จะเป็นวันที่สนุกมากถ้าทรัมป์แพ้เลือกตั้ง
They're requesting additional resources on the east side as they
คนก็เลยบอกว่าส่งสัญญาณแปลว่าอะไรแปลว่าจะทำแบบที่เคยทำเมื่อ4 ปีที่แล้วใช่หรือไม่นะคะ แล้วอีกหนึ่งความกังวลก็คือตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันมี การปล่อย ข้อความสร้างความเกลียดชังเยอะมากนะข้อมูลจาก Global Project Against Hate and Extremism โครงการ ต่อต้านความเกลียดชังและความสุดโต่ง ระบุนะคะบอกว่าตอนนี้แอปพลิเคชัน Telegram เนี่ยมีการใช้ถ้อยคำรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับการปฏิเสธการเลือกตั้งเพิ่มมากขึ้นกว่า4 เท่าในช่วงเดือนตุลาคม ผอ.บริหารของสถาบันวิจัยและการศึกษาสิทธิมนุษยชน เดวิน เบิร์กฮาร์ดนะฮะซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่ศึกษากลุ่มขวาจัดบอกว่าท่าทีของกลุ่มขวาจัดในปีนี้แตกต่างจากปี 2020 เพราะคนกลุ่มนี้อาจย้ายการสนทนาการสร้างความเกลียดชังบนโลกออนไลน์เนี่ย ไปสู่การสนทนาแบบตัวต่อตัว แล้วก็ มีการซ่อนลายสนทนาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนก่อกวน สำหรับวัน หลังการเลือกตั้งถ้าผลออกมาว่าทรัมป์แพ้นะคะซึ่งการวิเคราะห์ดังกล่าวก็สอดคล้องกับรายงานของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ระบุว่า กลุ่มหัวรุนแรงในประเทศจะก่อให้เกิดภัยคุกคามทางกายภาพที่สำคัญที่สุด ต่อเจ้าหน้าที่รัฐผู้มีสิทธิเลือกตั้งและบุคลากรรวมถึงโครงสร้างที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่รับบัตรคะแนนสถานที่ลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์กิจกรรมการรณรงค์หาเสียงสำนักงานพรรคการเมืองและสถานที่นับคะแนนเสียงเดี๋ยววันเลือกตั้งเนี่ย พอเขาเปิดหีบนับคะแนนเนี่ยพี่นาจะนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าจะตายไปจากกันข้างหนึ่ง ให้เขาเตรียมอาหารไว้แล้วนะ ต้องรายงานนะต้องรายงาน ทีนี้ เนวาดาสำคัญอย่างไร เนวาดามีคณะผู้เลือกตั้งหรือ Electoral College 6 เสียง นะคะ6 เสียง ถ้าเป็นการเลือกตั้งครั้งอื่นอาจจะไม่สำคัญมากขนาดนี้แต่พอครั้งนี้เนี่ย มันสูสีคู่คี่กันมากมันก็เลยสำคัญ พูดอีกครั้งหนึ่ง การเลือกตั้งอเมริกาเป็นการเลือกตั้งที่ตัดสินกันด้วยว่าใครมี Electoral College หรือคณะ คะแนนจากคณะเสียงผู้เลือกตั้งมากกว่ากัน คณะผู้เลือกตั้ง มีทั้งหมด538คนทั่วประเทศ ใครได้เกิน270คนนั้นเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเก็บแต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง270เนวาดามี3แต้มนะ แต่อย่างที่บอกขออภัยค่ะเนวาดามี6แต้ม แต่สำคัญมากนะเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ย คือแบบ สูสีมากนะสูสีมากไม่รู้ว่า คราวนี้จะชนะกัน คนชนะจะถึง300เสียงหรือเปล่าคือปกติเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยผู้ชนะจะได้300ขึ้น แต่คราวเนี้ย ไม่น่าจะถึง300นะ คนชนะน่าจะ280 285 290เดาเอาตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นการเลือกตั้งที่คู่คี่สูสีมากเนวาดาก็เลยสำคัญนะ รอบที่แล้วเนี่ยไบเดนชนะทรัมป์ในเนวาดาไปแค่ 33,500 เสียงเท่านั้น เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ ความสำคัญนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ย คนงาน ในอุตสาหกรรมบริการในเนวาดานี่เยอะ ก็ลาสเวกัสนะเป็น เขาเรียกเมืองที่มี คาสิโนนะแล้วคนที่ทำงานที่นี่จำนวนมากเป็นชาวลาตินหรือคนเชื้อสายฮิสแปนิก